ครับมาเลย
ความ
ครับไงครับคุณเอกพันธ์
ใจดี
โอ้ย
ต้องยืนฝั่งไหน
นี่ในรอบ100 ปีครับผม
อยู่ไม่ถึง
ในรอบ100 ปี
มาอยู่
มาฝั่งนู้นครับ
นี่ท่านประธาน
ก็
มูลที่เป็นสักขีพยานด้วยนะครับ
ท่านประธานมูลที่ครับ ก็
มีท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู
เดี๋ยวให้เอกพันธ์เขาพูดนิดนึงว่าเงินนี้มายัง
นะครับ
วันนี้นะครับก็เป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับน้ำพักน้ำแรงจริงๆที่หามาหลังจากช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดที่เกิดขึ้นมา
ไง
ระยะประมาณสัก4 เดือน ประมาณ4 เดือนได้นะครับก็เก็บไว้ตอนแรกเก็บไว้เนี่ยตั้งใจเลยนะครับตั้งใจเลยว่า จะเก็บเอาไว้เพื่อจะไปหา
สร้างครอบครัวใหม่
ไม่ใช่ คือจะไปทำประโยชน์อ่ะจะไปทำประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งแต่พอดี ช่วงจังหวะที่คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เขาเปิดบัญชีแล้วก็จะหาเงินมาช่วยเหลือปางช้างทั่วประเทศนะครับ ก็เลยนึกคิดว่าช้างทั่วประเทศ ก็ยังอดแล้วก็เงินที่เข้ามาก็ยังไม่ตรงเป้าหมาย ก็คิดว่าอ่ะเงินส่วนนี้ที่เก็บไว้เนี่ยเอามาให้คุณบิณฑ์เลยดีกว่าได้ประโยชน์อีกหลายๆที่หลายปางช้างที่เขากำลังรอคอยเงินนี้อยู่เพื่อจะไปซื้อผลไม้นะครับก็ขอให้เอาไปใช้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ครับ นะครับนี่จากใจจริงๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณเอกพันธ์ครับ
ครับ
ขอให้ได้กลับไปเป็น ร้อยเท่าพันเท่านะครับ
โอ้
นะครับ
ร้อยเท่า
ร้อยเท่าพันเท่าครับผม
ครับ ครับ
ยังไงก็หาเงินมาให้อีกนะครับ
ครับ หาให้มาตลอดครับ
ขอบคุณครับเนี่ย1 ล้านบาทนะครับที่เราผมก็ดีใจครับ
ไม่ได้กลับมา 6 ล้าน
เพราะว่าอย่างน้อยนะฮะเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งทั้งช้างทั้งคน แล้วก็ได้ร่วมสมทบทุนด้วยกันด้วยนะครับตั้งแต่โควิดมาแล้วนะก็ช่วยกันมาตลอด โอเคขอบคุณมากครับคุณเอกพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ท็อปเห็นบอกว่าเรายังมีเป้าหมายอีกหลายจังหวัดที่จะ
ไหว้เขาด้วยดิ
หลายจังหวัดครับ
ไปแล้วก็ตอนนี้ถือว่ายังมีอะไรมีทุนน้อยอยู่
ตอนนี้เข้ามาล้านหนึ่งก็เท่ากับตอนนี้6.5 ล้านนะครับเมื่อวาน4.5 ล้าน แล้วเมื่อวานดร.ไก่โอนมาอีก1 ล้านก็เป็น5.5 ล้านวันนี้ก็พัน2 ล้านก็เป็น6.5 ล้าน
ไม่ใช่หยุดไว้เฉยๆตัดมันร้อน เต็มมาเลย
6.5 ล้าน
6.5 ล้านตอนนี้ก็น่าจะเหลือหมดไปแล้วประมาณเกือบ2 ล้านนะฮะ
ครับ
ของวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เดี๋ยวว่าปางหน้าไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่ครับก็เดี๋ยวมาว่ากัน ครับผม
นี่ครับเป็นเงินสดๆ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับไป
ผูกโบสีทอง
บายครับขึ้นรถครับเชิญครับ
นะครับ
มหาวัง
ไม่เดี๋ยวคุณ
ปางช้างมหาวังนะครับอีกหนึ่งที่อนุโมทนาบุญกับ
ที่ ไทย
พี่ไทยด้วยนะครับท่านประธาน
ขอให้เดินไปเจอร้านลอตเตอรี่ซื้อมาได้หนึ่ง
เงิน
ซื้อมาอีกหนึ่งใบแล้ว6
ใบ6 ล้าน
6 ล้าน
ล้านได้คืนเลยนะครับ
กำไร5 ล้าน
เดี๋ยวต้องไปแจ้งความเลย
ท่านประ ธานมูลที่ร่วมกตัญญูอวยพรแล้วนะครับ
ฝนตกพอดีเลย
ฝนไม่ใช่ฝนตกนะพี่อันนี้เป็นเหมือนเทวดาพรมน้ำมนต์พี่เห็นไหมเป็นเหมือนเทวดาพรมน้ำมนต์นะไม่ได้ตกแบบเห็นไหมครับ นี่ ต้องคิดว่าทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ไทยของเราด้วยนะครับ ถึงแม้ตอนนี้ติดภารกิจถ่ายละครอยู่ที่ เมืองกาญจน์พักกองมาแป๊บเดียวรีบเอาเงินมาให้นะครับ
ครับรีบมาเลย
มันเป็นวินาทีนี้จริงๆนะดูดิ
จ้ะ
ขอให้พี่ไทยมีความสุขแข็งแรงนะพี่นะขอให้พี่มีพลังครับแล้วก็ให้ได้ มีงานเยอะๆมีเงินเยอะๆกลับมาร้อยเท่า หมื่นเท่าล้านเท่า สาธุสาธุ